สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นคลิปตอนที่เราได้มีโอกาสไปเที่ยวหัวหินนะคะ
คลิป
ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นเดือนมิถุนายนค่ะ ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ วันนี้ก็เลยได้เอาคลิปนี้นะคะ มาฝากมาลงกันเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้ามาดูเผื่อได้มีโอกาสไปที่หัวหินค่ะซึ่งวิดีโอคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ก็นำเสนอเกี่ยวกับตลาดชิกาดามาร์เก็ตนะคะเราเรียกว่าตลาดนัดชิกาดะค่ะ
หรือที่
ซึ่งที่นี่เขาก็จะขายสินค้าประเภทของฝากของที่ระลึกนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีเสื้อผ้าและอาหารนะคะ เครื่องดื่มจำหน่ายค่ะ ส่วนเวลาในการเปิดทำการของตลาดนี้นะคะ เขาก็จะเปิดทำการประมาณ 4 โมงเย็นไปจนถึง 11 โมงตอนกลางคืนค่ะ โดยจะเปิดทำการเฉพาะวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ และนอกจากที่นี่หัวหินจะมีตลาดนัดชิกาดะแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้างๆนะคะจะมีอีกตลาดนัดหนึ่งซึ่งตลาดนัดนี้ชื่อว่าตลาดนัดแทมารินมาร์เก็ตและแทมารินมาร์เก็ตนะคะก็จะขายสินค้าประเภทของใช้เสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
และก็มากมายไปด้วยอาหารนะคะ ถ้าหากใครได้ไปตลาดนัดชิกาดะนะคะ ก็ลองแวะๆไปดูตลาดนัดแทมารินด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนตลาดนัดแทมารินมาร์เก็ตนะคะ
ค่ะ
จะเปิดมากกว่าตลาดนัดชิกาดะอยู่ 1 วัน ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ เวลาเปิดทำการก็ 5 โมงเย็นจนถึง 11 โมงตอนกลางคืนค่ะ แต่ตอนนี้เราพากันไปดูในส่วนของตลาดนัดชิกาดะกันค่ะ ตลาดนัดนี้นะคะ เขาจะมีการซื้อคูปองอาหารก่อนนะคะ ถ้าหากจะซื้ออาหารให้มาซื้อที่ตู้คูปองก่อนค่ะ ส่วนโซนทานอาหารก็จะมีหลายโซนนะคะ จะมีทั้งโซนที่เป็นส่วนของนักร้องนักดนตรีสดลานเบียร์อาหารก็มีหลากหลายประเภทอาหารไทยอาหารฝรั่งของหวาน
และ
และอาหารนานาชาติที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งในวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่เรานำมาให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่เขาก็จะมีลานกิจกรรมลานแสดงกิจกรรมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการแสดงมายากลค่ะ ส่วนการแสดงอื่นๆนะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขามีการแสดงกี่ชุดหรือว่ามีอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าวันนั้นวันที่เราไปเราไม่ได้อยู่ดูการแสดงจนจบค่ะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ หวังว่าเราจะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ